อันเพลงยังวะ
เฮ้อ มึงขึ้นมาข้ามไปเพลงขนาดคำมึงเล่ามาถูกแล้วกูหายเราฉปากมึงได้
แต่มึงให้นั่งในปากในให้นั่งในล้อ
เออมึงก็ร้องนี่ดิให้ทุกกูร้องอีห่านี่
ลองนะแล้วกูให้มึงลอง
เอากูร้องแล้วเด้ทอนหนึ่ง
เอาลองมึงว่าข้อเวลา
เจ้าหน่อยเขาลงติ๊กตอง
เวลานั้นมันมีความหมายอะไรเวลามึงอยากไปช้ำกับผู้ชายบ่
เออบ่
นั่ง
เคย ยัง ยังมาเพลง
เออมึงขึ้นมาค่ะค่ะ
โอ้ยลืมแล้วคือลืมดีแท้
วายมึงกินไม่เบี้ยเสียว กินเสียวกินเขาสิอัดเขา
มึงอย่าอัดนะลูก เขาสิเห็นลูก
บ่
ข้างข้าง
เขาเห็นเขาเห็นมึงแต่คืนนี่
บ้านกูมันสิเห็นบ่กูไม่ได้ออก
เออที่ได้กูบริมาคืนกูคา
เอา บัก บักอันนั้นอยากเตะมึงมึงก็ลงแล้ว
อันนี้ได้เฮ้ย ทำว่ากูบังคับอยากกูมาแล้วสู้
อ้าว
ทำกูชียองผู้ชายบันสะคอน
เออ
กูไม่ได้ยาก
เออ
อ่ะไม่มีสามคนผู้ชายบ้านสองคนมึงสิยองมึงยองลูก
มาผู้ชายผู้ชายบันสะคอนทำบ่
เออ
อ่ะกูกูที่ได้เรียกกูจะคุมมายองคืนนี้เรียบร้อย
อะโก้ยเฮ้ยมึงก็บ่ยอง
มึงเป็นที่ช่างมึงมายองขากู
บ่แล้วของพี่น้องกันสิยองยัง
เอา มึงชักมาว่าเล่าเพลงเพราะว่าขอเวลาจักหน่อยมึงจะไปเฮ็ดอะไร
อ้าว อ้าวขอเวลาเพราะ ถึงเวลาเราก็ของเราไม่ใช่ของเขา
เฮ้ย นายดิ
นายเหรอ
เวลาพี่ชักอีกเวลามึงอยากไปช้ำคอนบ่ กูบ่มีเว่ลากูดินแล้วเนาะ
พี ตามหา คนงามจากสารคามมาถึงเมืองขอนแก่นตามหาเนื้อเย็นแต่ไม่เห็นหน้าแผ่น
เมืองขอนแก่น เนื้อเย็น หน้าแฟน
จากขอนแก่นไปอุดรธาน
แฟน ท่านีี
หาแก้วตามันทั่วบาทั่วครับไม่ได้นอนไม่ได้หลับอยากพบคนดีหาจนทั่วอุดรน้องยังไม่เห็นมีจากอุดรธานีพี่ไปตามที่น้องคาย
ทั่วเมือง ที่กายเต
ถึงลำของพี่นางงงร้องให้
หันเห็นบ่
โอ้ย
ชูเปิดเพลงทำบ่ได้ใจกู
เหนื่อยเด้ เหนื่อย
โอ้ยบ่พอชีแม่ชูโอ้ย
แต่ของเพลงหนึ่ง
เอาลองเพลงเสือเขียวเฮ้ยเสือเขียวเสือเขียว
เสียวเขี้ยวที่หลักบ่
เออเสือเขียวที่ล่าง
บ่สุดจักเพลง ร้องได้ครึ่งเพลง
เคยเคย เคยพบยิงมาหลายๆหั่นนะ
บ่บ่ได้ ได้ได้ครึ่งเพลง
บ่ได้บ่ บ่ได้แล้วมึงกินเหล้าได้จะนะกูเบื่อเหล้า
ได้แต่ท่อนเดียว
บ่ได้แล้วยิ้วก็ตำ
มันบ่แม่นแม่กูได้มึงนี่ได้
คิ้วก็จำ
เนาะ
เออ